ภรรยาอุ้มขึ้นหลัง เร่ขายน้ำส้มไม่งอมืองอเท้า ล่าสุด อ่าง เถิดเทิง ตอบชัด ลูกพี่เท่ง ไม่เคยปล่อยให้ตกงาน ชีวิตจริงของตลกต้องบอกเลยว่าไม่ตลกอย่างที่คิด เพราะอ่าง เถิดเทิง อดีตตลกดังคนหนึ่งของวงการ ปัจจุบันนี้มีชีวิตที่แสนลำบาก ซึ่งจากสภาพที่เห็นอ่างได้ห่างหายไปจากวงการตลก เพราะเขาเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไปไหนมาไหนภรรยาต้องอุ้มไปด้วย ทำให้เขาเดินทางไปไหนไม่สะดวก ทำให้เขาถูกยกเลิกงาน ส่งผลให้ไม่มีเงินที่เป็นรายได้มาช่วยใช้จ่ายในครอบครัว หรือแม้กระทั่งไม่มีเงินไปลงทุนขายน้ำส้ม ทำให้ต้องปิดกิจการไป แถมรถก็พัง ต้องใช้เงินซ่อมหลักหมื่น แต่ปัจจุบันแม้จะซื้อมาม่าอ่างยังไม่มีเงิน เรียกว่าหาไม่ออกเลยทีเดียว หลังโซเชียลแชร์ภาพ ตลกดัง อ่าง เถิดเทิง ขายน้ำส้มตลาดนัด จนคนเป็นห่วงว่าเจ้าตัวเจอมรสุมไร้งานจนต้องไปนั่งขายน้ำส้ม ชาวเน็ตช่วยกันแชร์เรื่องราวช่วยเหลือนั้น ล่าสุดเมื่อเดินทางไปถึงตลาดนัดบิ๊กซีเพชรเกษม พบกับอดีตตลกดัง ซึ่งขายน้ำส้มอยู่ โดยมีภรรยาอยู่ด้วย คอยช่วยอุ้มอ่างมาที่ร้าน เพราะเดินไม่ค่อยสะดวก โดยอ่าง เถิดเทิงสีหน้ายิ้มแย้มบอกว่า มาขายน้ำส้ม เพราะอยากออกมาเจอแฟนคลับ และอยากเป็นตัวอย่างวัยรุ่นในการทำมาหากิน ส่วนที่บอกว่าตัวเองตกอับ ลูกพี่คือเท่งเถิดเทิงทอดทิ้งนั้น อ่างบอกว่าไม่เป็นความจริง ก็ยังคงมีงาน แม้แต่งานศพก็ยังรับเล่นตลก แต่อยากทำธุรกิจไปด้วย เนื่องจากไม่มีคาเฟ่แล้ว อยากทำน้ำส้มขาย ตัวเองกับภรรยาทำเอง ตั้งชื่อว่าน้ำส้มแหลมเลย และออกมาเจอแฟนคลับด้วย ใครคิดถึงแวะมาหากันได้ หรือติดตามใน YouTube ได้ พอลงคลิปเล่นๆกับเพื่อนๆด้วย ตอนนี้ก็รับงานหมด งานบวช งานวัด ยังไปเลย ชอบขายของ เลยทำน้ำส้มกินแล้วสดชื่น เขาหาว่าเราตกงาน ลูกพี่ทิ้งแล้วอมเงินลูกน้อง จริงๆแล้วไม่ใช่ เราอยากวิ่งเข้าหาแฟนๆของอ่าง เถิดเทิง ตลกดังแจงเรื่องราวชีวิตยังไงต้องขอชื่นชมในความสู้ชีวิตของคุณอ่างจริงๆค่ะ เพราะแม้ร่างกายไม่ให้แต่ใจยังสู้สุดๆ ไม่เคยงอมืองอเท้ารอความช่วยเหลือจากใครฟรีๆ ถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่แม้ชีวิตจะลำบากแต่ยังน่ายกย่องและชื่นชมจริงๆ เชื่อว่าถ้าสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น จะต้องมีงานวงการเข้ามาแน่ๆเลยล่ะค่ะ